ทำไมบรรยากาศมันช่างเป็นใจขนาดนี้ ไอ้เหี้ย ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาวมาเรเดอร์แดนอีสานทุกท่านฮะ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมง เป็นเวลาที่เราควรจะได้ทำสี บรรยากาศแบบ ฝนมันจะตกอะทุกคนดูดิท้องฟ้า แต่ไม่เป็นไรนะเราจะทำให้ได้ เพราะว่า ช่วงที่ซื้อ Zero One มาเราก็ทำเหมือนกัน ทำแบบฝนมันตกเราก็รื้อมาทำไม่เป็นไรเรามีไดร์เป่าผมอยู่ เราจะใช้ไดร์เป่าให้แห้ง แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ดาบเซเคนอันใหญ่อะ มันใหญ่มันอาจจะต้องใช้เวลาทำนานหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปรื้อดาบกันรอเลยดีกว่า ไป มาสไรเดอร์แดนอีสาน สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับนาโอ๊ต TikTok เหมือนเดิม วันนี้ตามที่บอกไว้เราจะมาทำสีเซเคนซอสไดรเวอร์ไปดูกัน โอเค ทุกคนหลังจากที่เราแบบรื้อไอ้พวกข้างในนี้ออกใช่ไหม มันมีข้อดีอย่างหนึ่ง ไอ้ตัวแผงวงจรเนี่ยมาติดกันมาหมดเลย จะมีแต่ตรงนี้ที่เป็น LED ตรงนี้จะเป็นตัวสแกน Emblem นี่ก็จะเป็นตัวโครงดาบมันอันนี้เป็นด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นด้านหลังดาบ มาทุกคนเรามาเริ่มรื้อส่วนที่เหลือ แล้วเราจะเริ่มขัดกัน ไป ทุกคนหลังจากที่เราขัดไปขัดไปขัดมาแม่งรู้สึกเหมือนว่ามันอะ สังเกตดู รอยขัดมันอะ เหมือนดาบที่เป็นแบบผ่านอายุการใช้งานมาอย่างโชคโชนอะเขาก็ไม่ได้ทำสีเรามาให้สวยอะไรขนาดนั้นหรอกแต่แบบนี้มันก็ดูดีนะดูเท่อีกแบบนึง ดูแบบนักรบโบราณใช่ด้วยแปลงร่างอันนี้ก็จะเป็นดาบที่เราได้แอบทำไว้ เป็นเซเคน DX อเล็ก ดูยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะลงสีรอบแรก อันใหญ่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ลองพื้นเลยด้วยซ้ำไปโอเคเราจะทำอเล็กให้มันเสร็จก่อน ตอนนี้ก็สีน่าจะแห้งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาฉีดอันนี้ให้มันแห้งก่อน อันนี้ไปเก็บไว้ อุปกรณ์ที่เราต้องมีถุงมือ อันนี้เป็นสี สียี่ห้ออะไรไม่บอกก็เป็นสีกระป๋องก็แล้วกัน หาซื้อได้ที่ร้านอุปกรณ์การช่างทั่วไปป๋องละไม่กี่40 บาทหรอก มา วิธีการฉีดที่ถูกต้อง ฉีดให้มันห่าง ฉีดให้มันบางๆก็พอ ฉีดเยอะมันเยิ้ม พอ จะเป็นประมาณนี้ ข้อเสียของสีกระป๋องคือเนื้อสีมันเยอะ มันจะเยิ้มเยิ้มง่ายมาก ยิ่งตอนนี้ยิ่งไม่มีแดดอยู่ เราต้องฉีดให้มันบางบางที่สุดที่จะทำได้ นี่เท่านี้เลย อันนี้คือแอบทำไว้แล้ว นี่ ตัวนี้เราจะฉีดสีเงินไป มันก็จะออกเป็นประมาณนี้ มันจะดูแบบเด่นชัดขึ้น อันนี้คือ ทำเฉพาะตัวที่อวย กูอวยเอสปาดา กูก็เลยจะทำ นี่ เหลืองอ๋อยเลยทีเดียวเชียว เห็นชัดไหมมันไม่ค่อยมีแสงนะ ทุกคนต้องทำใจหน่อย ต่อไปก็เป็นการฉีดแลกเกอร์ เคลือบเงา ฉีดพองบาง ขอให้มันเงาเงานิดนึง บอกเขาฉีดเงาเงาหรือกูฉีดหนาจังวะ ก็ประมาณนี้ รอแห้ง อ้าว ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำไอ้ตัวยาวละ เราจะใช้ดำเงาในการรองพื้น ฉีดไปเลย แค่นี้ก่อน บางๆเดี๋ยวไปทำอีกเล่มนึง คลิปนี้จะไม่ค่อยพูดนะทุกคนนะเพราะว่า ต้องตั้งใจทำ โอเครอแห้ง นี่จะเป็นกรรมวิธีการบางพ่น ยังไงวะ ง่ายๆ แต่คงไม่ง่ายแล้วแหละ ตัดไปตอนทำเสร็จเลยคัด ดูไปมันก็เป็นแบบมูเมคิน เขียว ดาบดำไงนี่ก็จะเป็นเอ็มเล็มที่เราทำสีไปแล้ว ก็จะมีความสวยงามนิดหนึ่ง ส่วนด้านหลังก็ จะมีความเหี้ยปะปนอยู่ใช่ มันจะไม่เหมือนกับอันนี้ที่เราทำให้มันทึบไปเลยคือกูก็ไม่ได้ทำให้มันทึบหรอกแต่กูฉีดผิดกูก็เลยทำให้มันทึบแม่งไปเลยโอเค นี่ก็จะเป็นไอ้ตัวนี้สวยหน่อยนี่ความเป็นสีน้ำเงินก็ต้องสวยอยู่แล้ว ข้างหลังก็จะเนียนนิดนึง นี่อันนี้ให้8เต็ม10อันนี้ให้ 4.5 เพราะมันเหี้ยมาก หลังจากที่ ผ่านเวลามาหลายศตวรรษ สีก็เริ่มแห้งแล้ว โอ้ยเหนื่อยว่ะ ต่อไปก็ตกลงเป็นสีเงิน และก็รอแห้ง ไหน ลงไปรอบแรกบางๆก่อนหรือจะลงเท่านี้เลยก็ได้ แล้วก็ประกอบเสร็จมันก็สวยอีกแบบนึง แล้วแต่คนชอบ ไม่มีผิดไม่มีถูกตอนนี้เราก็จะให้มาดูดาบเล็กก่อนสีมันยังไม่แห้งไม่ค่อยดีนะต้องค่อยๆจับ ไว้ ตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านเดี๋ยวมารอดาบใหญ่แห้งกัน ไป
2 hours later.
เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผ่านเวลามายาวนานเกือบ20 ล้านปีเราก็ได้ทำอันนี้ Seiken Sword Driver แบบ DX เสร็จเป็นเรียบร้อยมาดูใกล้ๆตากล้อง เดี๋ยวเปิดสวิตช์ ดูความเงาของดาบ insert โฟกัส แต่นั้นก็ยังไม่เนียนอยู่ดี นี่ตรงนี้ดำด้านสวยมากเลยนะถ่ายตรงดำด้านโฟกัส ดำด้านตรงนี้จะสวยเป็นพิเศษแล้วก็ตรงตัวไกล เดี๋ยวเราจะมาเล่นกับ Dragonic Knight ให้ดูเป็น spoil มาเลยด้วยไดสาร EP ที่9ไปถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้ถ่ายวันนี้เลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่หรอก โอเค มา ไปดูดาบใหญ่กันทุกคนตอนนี้ดาบใหญ่ก็เมื่อกี้ลงแลกเกอร์รอบ2แล้วนะ ยังไม่กล้าจับมันเท่าไหร่แต่มันก็มันก็สวยอยู่นะจะมีตรงบางจุดที่ไม่เนียนบ้างมาดูเงานะ ตรงลายที่มันเป็นแบบลายเหลี่ยมหลอมเหลวของพลาสติกอ่ะมันก็จะหายไปนี่เป็นด้านหลัง เงาไหม เดี๋ยวไปดูด้านหน้าด้วยความที่มันเป็นพ็อปถือเราก็ต้องทำให้มันสวยเป็นพิเศษ ตรงนี้มันเบาดีนะแต่พอใส่วงจรเข้าไปแม่งหนักชิบหายเลย แล้วเพอก็อาจจะลื้อวงจรทิ้งเดี๋ยวเรารอมันแห้งก่อน รอมันแห้งอีกนิดนึงลงแลกเกอร์2รอบก็พอแล้วเราจะมาประกอบกันให้ดูเราจะประกอบแบบรวดเร็ว ไป หลังจากที่ผ่านเวลามาอย่างโชคโชน ดาบเล่มนั้นก็สำเร็จสักที ตอนจบของเรื่องราวนะ ฉันจะเป็นคนเขียนมันเอง เฮชิ แล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วกับ Seiken Sword Driver ขนาด1:1ก็ว่าไป โอเค เรามาดู detail กัน ตัวนี้เป็นยางเหมือนเดิมไม่ได้ทำสี ก็จะมีประมาณนี้ส่วนลูกเล่นก็เหมือนเดิม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ กดใจถึง1 ล้านใจ แล้วก็กดไลค์กด sub YouTube ด้วยนะจ๊ะ